ตากล้องของเรานะหิวข้าวไหม
หิวมากค่ะ
ปะปะปะถึงแล้วถึงร้านอาหารแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยนกบินกันก่อนดีกว่ารีบไปก่อนเร็ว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  ทุกคนสงสัยอากาศจะดีนะต่อแต่กับนาปังนี่คือโชว์กันอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่คือใครอ่ะ
ไม่รู้
โอ๊ยไอ้ที่กัดเนี่ยไม่ใช่ลูกเราแน่นอน
ไป
พี่จอยจะไปไหนเนี่ย
จะไปเที่ยวหัวหินเร็วๆน้องทูสายแล้วเนี่ยเราอะ
ไปเที่ยวหัวหินไปทำอะไรเนี่ยไปตอนไหนอะไรยังไงไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ก็ไปตอนนี้เลยไงคิดได้ปุ๊บแล้วก็ไปเลยลูกพร้อมพ่อพร้อม
ไปตอนนี้เลย ลูกพร้อมตอนไหนอะ
นั่นน่ะบินไปรอในรถแล้วนั่นน่ะ
ไม่มีอะไรน้องทูยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลยรอด้วยดิ
เอาก็ฉายช้าสิคะเดี๋ยวพาหนีไปเที่ยวกับลูกสองคนนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวไปกันเล
ไป
ย ไปไหน
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยหัวหินถิ่นมีหอย
เร็ว เร็ว สวัสดีค่ะทูค่ะมาพบกับช่อง Double Two
Double two.
โอเคทุกคนก็อย่างที่ทูบอกไปต้นคลิปนะก็คือคลิปนี้เนี่ยทูจะพาทุกคนไปเที่ยวหัวหินจ้า เย้ไปเที่ยวแล้วได้ไปเที่ยวแล้วซึ่งทูพาเด็กๆไปด้วยนะก็จะเป็นสี่แสบนะก็คือแตะนาปังอังเปาแล้วก็มีหยกนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือทุกคนอาจจะเห็นข้างหลังแวบๆอันนี้คือตู้กบนะทูเอาลูกๆนกฟอร์พัดมาด้วยเพราะว่าต้องคอยป้อนข้าวเขาอยู่ แล้วตอนนี้ทูก็อยู่ปั๊มน้ำมันนะทุกคนทูมาเติมน้ำมันแล้วก็ให้พี่จอยแวะลงไปเซเว่นเมื่อกี้ลงไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ลงไปซื้ออาหารเพื่อแบบว่าขนมขบเคี้ยวเนาะมาลองท้องทูก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทูมีนัดกับเพื่อนๆทูไว้ที่
ชะอำ
ชะอำนะทุกคนเป็นร้านอาหารนะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลย
ถึงร้านอาหารแล้วคือจะบอกว่ารถติดมากๆเลยทุกคนรถติดสุดๆเลยก็เมื่อยแล้วก็เหนื่อยแล้วก็หิวข้าวมากโดยเฉพาะตากล้องของเรานะหิวข้าวไหม
หิวมากค่ะ
ปะปะปะถึงแล้วถึงร้านอาหารแล้วเราไปกินอาหารทะเลกันดีกว่าไปเลย แล้วตอนนี้ทูก็มาถึงที่พักนะทุกคนดูดีหน้ามันเหงื่อออกมากเลยเพราะว่าทูรีบทุกคนรถติดมากๆแต่ว่าเดี๋ยวทูจะมารีวิวห้องให้ดูอีกทีนึงนะแต่ตอนนี้มันถึงเวลาปล่อยนกบินแล้วเดี๋ยวเราไปปล่อยนกบินกันก่อนดีกว่ารีบไปก่อนเร็ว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  จุดปล่อยบินนะทุกคนก็คือจะอยู่ใกล้กับตัวโรงแรมมากเลยใกล้มากๆเลยตอนนี้เดี๋ยวทูจะไปหน้าหาดเลยนะปล่อยอยู่ตรงหน้าหาดไปเลยเร็ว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  คือทูรีบจัดไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าต้องใส่รองเท้าแตะมาทุกคนเขาปล่อยตรงนู้นเนี่ยที่ไม่เห็นถืออะไรมาเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาถือนกไปให้เราแล้วเพื่อนถือนกไปให้เราหมดแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ทุกคนตอนนี้ทูก็ถึงจุดปล่อยบินแล้วนะแต่ว่าคือแบบว่าเดินกันแบบว่าทุลักทุเลมากเลยทุกคนเป็นหินน่ะ แต่ขอบอกว่าชอบมากทูชอบมากแบบว่ายิ่งแบบว่าเป็นสนามโหดๆนะทูโคตรชอบเลย ชอบไหมคะ ชอบไหมคะทะเลเลยนะมีบานาน่าโบ๊ทด้วยลูก ทุกคนเมื่อกี้นะปล่อยไปเรียกคอแหบเลยแปดนาทีอะทุกคนบินกันแบบอ้อมภูเขาแล้วก็อ้อมภูเขาอีกรอบนึง
แล้วคุณแม่ทำยังไงคะ
แหกปากเรียกเลยค่ะลงได้แล้ว เป็นห่วงเพราะว่าทูอะไม่ได้ปล่อยบินแล้วแบบเขาหมายถึงว่าไม่ได้ปล่อยเขาบินนานขนาดนี้นานมากนานมากแล้วเออนานไปจนเป็นห่วงไงกลัวกลัวลูกหลุดแต่เก่งมากเลยสุดยอดเลยครับ สมกับเป็นฮันมาคอจริงๆจริงๆต่อแต่กับนาปังก็ไปด้วยนะคะรอบเมื่อกี้พอๆกันเลยบินกันสี่ตัวบินกับฝูงเยี่ยมสุดๆใจคอไม่ดีเลยเสียงหายเลยเนี่ยทำลายสถิติแปดนาทีทุกคนแปดนาที
แล้วลมแรงไหม
คือลมแรงด้วยแล้วก็คือน้องเขาน่าจะพยายามลงแต่ลงไม่ได้เพราะว่าติดลมบนนะแล้วลงไม่ได้พยายามจะลงอยู่เขาอ้อมอ้อมมาหลายรอบแล้วแต่ลงไม่ได้จะไม่กล้าเก่งมากเลยค่ะสลบแน่ค่ะคืนนี้ค่ะจะมืดเลยด้วยทุกคนทุกคนสงสัยอากาศจะดีนะต่อแต่กับนาปังนี่คือโชว์กันอีกแล้วกลับไปกรุงเทพเนี่ยจะได้ลูกอีกไหมเนี่ยฮะทุกครั้งเลยใช่ไหม
กลับไปจากอุบลก็ได้ไข่ ไปเที่ยวพักร้อนตากอากาศทีไรก็ได้ไข่
ครั้งนี้จะได้อีกไหม
สงสัยลูกจะชอบบรรยากาศดีๆ
<laughs> ลมแรงๆเงี้ยเนาะ
บรรยากาศดีๆ อากาศเย็นๆนะ
งั้นเดี๋ยวทูขอเก็บเด็กๆแล้วเดี๋ยวทูจะไปรีวิวห้องให้ทุกคนดูนะเพราะตอนนี้มืดแล้วจ้าแต่อยากอยู่อยู่เลยอะชอบอะทะเลอากาศดี
จะเดินตกเขาเอานะ
เหรอ
ดูสิเนี่ย
ต้องเก็บก่อนต้องเก็บก่อน
เก็บก่อนนะ
ไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เข้ามาเลยทุกคน คือทูจะบอกว่าทูอ่ะได้สามห้องนอนนะ ตอนนี้เพื่อนๆทูอยู่กันเต็มเลย ทูมีห้องเป็นห้องใหญ่นะสามห้องนอนสองห้องน้ำ แล้วก็นี่คือน้องเนกินะทุกคน เป็นน้องกระตั้ว กระตั้วอะไรนะเจ้าของ กระตั้วมีเดียม เป็นของน้องเต้นะคะ ซึ่งน่ารักมาก
น่ารักมากขนาดนี้งอกไหมล่ะ
ๆ งองไหมล่ะ ตากล้องให้งองไหมล่ะ
ไม่
<laughs> เดี๋ยวทูจะพาทุกคนไปดูในห้องนะ ห้องนอน อันนี้เป็นห้องของน้องนะ ไม่ใช่ห้องทู ก็จะห้องกว้างอะอะไรนะสองเตียง นอนได้ประมาณสี่คนห้าคนหกคน นอนได้แบบเยอะมากอะจริงๆ ห้องนี้กว้างมากเลยหรูหราหมาเห่ามากเลยจ้ะ ต่อไปเดี๋ยวทูจะไปรีวิวอีกห้องหนึ่งเป็นห้องที่สอง ห้องนี้จะเป็นห้องเล็กนะ ก็นอนได้ประมาณสองคน อันนี้คือห้องที่สองเล็กจริง กระทัดรัด มีกระจกส่องไว้ด้วยนี่ เอ๊ะหนูสวยไหมคะ น้องเนกิสวยไหมคะ ดูเขามอง ดูเขามอง โอเค เดี๋ยวทูไปรีวิวห้องต่อไปคือห้องทูเองนะจ๊ะไปและห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของทูนะ นี่ เป็นห้องใหญ่ เสียงต่อแตะดังมากทุกคน เพราะว่าเอาเด็กๆมาไว้ในห้องนอนแล้วกว้างมากเลย พี่จอยนอนคนละเตียงนะ ทูนอนเตียงนี้ พี่จอยนอนเตียงนู้น
จะดีเหรอ
ดีเราแยก
มันเหงานะ
เราแยกเตียงกันนอน
มันเหงานะ
ไม่เหงาหรอก เดี๋ยวมองมองกัน ปิ้งปิ้งกัน
หรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวทูจะพาไปดูต่อแตะกับอ่างเปาแล้วก็มีหยก ซึ่งตอนนี้คุมผ้าอยู่ นี่อ้าวไปไหนแล้วอะอยู่นี่ค่ะ แต่ว่าทูจะบอกว่าคือทูจะให้เขาอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะแต่ตอนกลางคืนทูจะให้เขานอนในบล็อก เพราะว่าเขาชินกับการนอนบล็อกไปแล้ว แล้วก็นี้อ่างเปามีหยกจ้าเห็นไหม วะอะไรลูกเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม <laughs> เนกิอะไร เนกิส่องกระจกเนกิส่องกระจกใครคะใครคะ <laughs> ทูยังไม่ได้บอกทุกคนชื่อโรงแรมที่ทูมาพัก <laughs> ชื่อโรงแรมชื่อว่าอนันตศิลาหัวหินนะทุกคน ก็คือสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ แต่ว่าเขาก็จะคิดเอ่อคิดราคาใช่ไหมพี่จอย คิดราคาค่าหัว
ของน้อง
ของของน้อง ก็ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนั้น สามารถติดต่อเข้าไปที่ทางเพจได้เลยเดี๋ยวทูทิ้งไว้ให้นะจ๊ะทางไหนดีอะทางไหนดีแปะไว้ไหนดี ตรงนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวทูแปะเพจไว้แล้วก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ใครที่มาเที่ยวหัวหินนะคะ ก็อยากรู้ว่าเฮ้ยที่ไหนมีแบบสัตว์เลี้ยงนำเข้ามาที่พักได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยทูก็มาแนะนำสถานที่ที่นี้อีกที่หนึ่งนะ ซึ่งขอบอกเลยว่าโรงแรมเนี้ยสวยหรูและดีมากๆจริง ๆ ทุกคน perfect มากเลย ก็สำหรับคืนนี้ทูขอตัวลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ ทูขอไปพักผ่อนก่อนนะ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะทุกคน แต่ทูจะพาทุกคนพรุ่งนี้พาทุกคนไปดูนกปล่อยบินอิสระกับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะ ซึ่งจะเป็นกลุ่มไหนนั้นติดตามกันนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้ เอ้ยไม่ใช่วันนี้คืนนี้ค่ะ ทูขอไปพักผ่อนก่อนนะไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเลย ออกเดินทางตั้งแต่เช้า รถติดมากๆเลยจะมาคะเนกิเหนื่อยไหมคะหนูเหนื่อยไหมคะลูกอืมโอเคค่ะขอตัวก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้
Two thousand years later.
ทุกคนก็คือวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะหลังจากที่เราพักผ่อนกันเต็มที่แล้วแล้วก็ตอนนี้คือเป็นเวลาตอนเย็นแล้วจ้าถึงเวลาที่เราจะพาเด็กๆนี่เรามีเพื่อนเรามีเพื่อนเพียบเลยค่ะเดี๋ยวเราไปปล่อยบินอิสระกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวทูจะแนะนำกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งให้รู้จักนะเผื่อใครที่อยู่แถวหัวหินเนาะก็สามารถเข้ามาติดต่อกับกลุ่มนี้ได้เลยเพื่อจะมาปล่อยบินไป แล้วเราก็มาถึงจุดปล่อยบินแล้วทุกคนก็คือเหมือนเมื่อวานเลยเมื่อวานเราก็มาปล่อยตรงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวทัวร์จะมาสัมภาษณ์น้องที่เป็นหัวหน้ากลุ่มที่หัวหินนะจ๊ะและนี่ก็คือน้องเอ็มนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดู
ก็อยากให้แนะนำว่าอ่ะชื่อกลุ่มอะไร
อ่าสวัสดีครับอ่าผมเอ็มนะครับเป็นแอดมินกลุ่มคนรักนกแก้วหัวหินครับอ่าฮะ
หัวหิน
หัวหินอ่าฮะ
หัวหิน
หัวหิน
ใช่แล้วบินที่ไหนบ้างคือแบบว่าบางคนเนี่ยเขาอยากมาหัวหินเนาะบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าที่เนี่ยเขามีกลุ่มปล่อยนกบินอิสระด้วยทูอยากให้แนะนำ
อ่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าจะมีสองสนามครับสนามที่บินบ่อยๆคือสนามหนองพันพุกหัวหินจะอยู่เป็นบรรยากาศจะเป็นแบบบนเขา
โอ้
อ่าอันนี้อันนี้จะเป็นสนามสองเป็นสนามเฉพาะกิจครับถ้าว่ามีพี่ๆมาเยือนหรือว่า request มาทะเลเราก็จะพามาทะเลแล้วถ้าว่านกเราแบบบินบินกันอยู่คือจะ up level นกก็จะมาที่นี่
อ๋ออันนี้คือ level up เลย
อ่า up up level ขยับ้ปีกแข็งๆหน่อยลมสู้ลมทะเล
โอ สนามนี้คือโหดอยู่เหมือนกันทุกคนเพราะว่าลมทะเลแรงมากน้องเอ็มเนาะปกติเนี่ยกลุ่มบินทุกวันไหมคะ
ใช่ครับ บินเกือบทุกวันครับอาจจะมีสองสนามแบบที่บอกครับหนองพันพุกกับชายทะเลมีให้เลือกสอง location
ถ้าใครสนใจก็คือมีเพจใช่ไหมคะ
มีครับเข้าไปในกลุ่มคนรักนกแก้วหัวหินเลยครับ
ได้เดี๋ยวทูแปะลิงก์ไว้ตรงนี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 ้นะก็สามารถทักเข้าไปถามน้องเอ็มได้เลย
ครับผม อ่าฮะ ครับผมเป็นแอดมินอยู่
น่ารัก น่ารักมากๆทุกคนต้อนรับดีมากเลยโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพร้อมแล้วทุกคนเราปล่อยปล่อยน้องๆเด็กๆออกมากันเลยดีกว่าอ่ะไป
ครับ
พร้อมนะพร้อมนะพี่ปุ้ยพร้อมนะ ไป ไป ไปไหนกันมาเนี่ยโอ้โหทุกคนรอบเมื่อกี้นะนานมากใช้คำว่าโคตรละนานมากอ้อมเขาเนี่ยทุกคนดูอ้อมเขาหายไปเลยหาไม่เจอแล้วก็แดดส่องด้วยไปอ้อมตึกตรงนู้นอีกนู่นไม่รู้กล้องเห็นไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะว่าเราก็ไม่เห็นมันแบบแดดส่องตานะหายไปเลยทุกคนแบบบินนานมากอึดมากแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ทูชอบมากๆเลยการบินขนาดนี้มันค่ะมันสุดๆเยี่ยม
ประทับใจเขาลูกนี้มากขออีกที
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอ้อมบ่อยใจคอไม่ดี ไม่ดีเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปคุยกับนกบนเขาทำไง
ก็นั่นสิเนาะเกิดวิวสวย
เออ ใช่เดี๋ยวอยู่บนเขาแย่เลยทุกคนวันนี้นอกจากจะมีทั้งหมดสองกลุ่มแล้วทูยังมีอีกกลุ่มหนึ่งอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อปั้นครับ
น้องปั้นนะทุกคนชื่อกลุ่มว่า
ครับ กลุ่มนกบินอิสระเพชรบุรีครับ
โอเคก็บินวันไหนบ้าง
ก็ทางกลุ่มเราเราจะบินกันทุกวันครับของทุกเย็นตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงหกโมง
อ่า
สถานที่บินก็จะบินเลยมราชภัฏไปครับเลยมราชภัฏเพชรบุรีอยู่หลังวัดธรรมรังสี
สถานที่ ถ้าใครสนใจก็สามารถมีเพจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็สามารถติดตามเพจได้เดี๋ยวทูแปะเพจเอาไว้ให้นะคะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยก็ติดต่อน้องปั้นได้เลยเพราะว่าเป็นแอดมินเพจ
ได้ครับ ครับก็เป็นผู้ดูแลครับช่วยๆกันในกลุ่มหลายๆคน
ผู้ดูแล อ๋อโอเคค่ะติดต่อน้องปั้นได้เลยขอบคุณนะคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็คือฟ้ามืดแล้วนะทุกคนก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วโดยเฉพาะคนเหนื่อยมากๆเลยทุกคนดูหน้าเลย เหนื่อยมากๆเลยก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ทูด้วยนะคะไปก่อนแล้ว บ๊ายบายไว้เจอกันเดี๋ยวทูจะมาแนะนำสถานที่บินอีกนะคะกดไลค์เยอะๆกดไลค์เยอะๆไปอีกสักรอบเหรอ
ไปสักรอบไหม
เดี๋ยวก่อนนะแล้วนี่คือใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
โอ๊ยไอ้ที่กัดเนี่ยไม่ใช่ลูกเราแน่นอนอันนี้นาปีนี้นาปังนี่ต่อแตะนะทุกคน
ทำไมต่อแต่มีกิ๊ก
ต่อแต่มีกิ๊กทุกคนดู
เราสามคน
Wow.